ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโรงเรียนบ้านขี้นากศรีธรรมวัฒน์ราชอนุกูล
ดวงดาว สวัสดีครับน้องๆ คาบที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องดวงจันทร์ใช่ไหมครับ ว่าแต่น้องๆจำได้ไหมครับ ว่าดวงจันทร์มีลักษณะอย่างไรบ้าง ดวงจันทร์เป็นวัตถุบนท้องฟ้าที่เรามองเห็นได้ชัดเจนในเวลากลางคืน และดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่เราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ เพราะแสงจากดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังดวงจันทร์ แล้วสะท้อนแสงนั้นมาที่โลก ทำให้มนุษย์บนโลกมองเห็นดวงจันทร์ยังไงแหละครับ บนดวงจันทร์มีสภาพที่แห้งแล้ง ไม่มีน้ำและไม่มีอากาศ ทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นั่นเองครับ น้องๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าดวงดาวคืออะไร ดวงดาวคือวัตถุบนท้องฟ้าที่ส่องแสงสว่างระยิบระยับ เป็นจุดเล็กๆเต็มท้องฟ้าจะเห็นได้ชัดเจนในเวลากลางคืน น้องๆเคยสงสัยไหมครับว่าแล้วเวลากลางวันดวงดาวหายไปไหน จริงๆแล้วเวลากลางวันดวงดาวไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ แต่สาเหตุที่ทำให้เรามองไม่เห็นดวงดาวนั้น ก็เพราะว่าในเวลากลางวันแสงจากดวงอาทิตย์จะสว่างจ้ามากกว่าแสงของดวงดาวบนท้องฟ้า ทำให้เรามองไม่เห็นดวงดาวยังไงล่ะครับ ถ้าน้องๆยังไม่เห็นภาพ พี่มีการทดลองสนุกๆมาให้ทำกันนะครับ ไปกันเลยดีกว่า
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
สำหรับการทดลองสนุกๆในวันนี้มีชื่อว่าดวงดาวหายไปไหน เรามาดูกันนะครับว่าดวงดาวบนท้องฟ้าในตอนกลางวันนั้นหายไปไหน ซึ่งอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมมีดังนี้ครับ ซองจดหมายสีขาวหนึ่งซอง กระดาษแข็งที่มีขนาดเล็กกว่าซองจดหมายหนึ่งแผ่น ที่เจาะกระดาษหรือไม้เสียบลูกชิ้น และไฟฉายครับเมื่อเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วเรามาลงมือทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเจาะรูที่กระดาษแข็งสิบรู ให้น้องๆคลิกที่ที่เจาะกระดาษหรือไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ครับ เพื่อเจาะรูให้ครบสิบรูครับ แล้วก็นำกระดาษแข็งไปใส่ในซองจดหมาย คลิกที่กระดาษแข็งเพื่อนำไปใส่ในซองจดหมายได้เลยครับ ต่อมาให้น้องๆคลิกเพื่อเปิดไฟฉายและนำไฟฉายไปส่องที่บริเวณหน้าซองจดหมาย โดยให้ไฟฉายอยู่ห่างจากซองจดหมายประมาณสองนิ้วครับ และสุดท้ายให้น้องๆคลิกเพื่อเปิดไฟฉายอีกครั้งเพื่อนำไฟฉายไปส่องที่บริเวณด้านหลังซองจดหมายบ้าง โดยให้ไฟฉายห่างจากซองจดหมายประมาณสองนิ้วเช่นกัน และสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยครับ จากการทดลองจะพบว่าเมื่อส่องไฟฉายบริเวณด้านหน้าของซองจดหมาย จะเห็นเพียงแสงสว่างของไฟฉาย แต่เมื่อเปลี่ยนไปส่องที่ด้านหลังของซองจดหมาย ก็จะเห็นแสงของไฟฉายบางส่วนลอดผ่านรูเล็กๆที่เจาะไว้บนกระดาษแข็ง ดูคล้ายกับดาวที่ส่องแสงระยิบระยับในเวลากลางคืน เราสามารถสรุปผลการทดลองได้ดังนี้นะครับน้องๆ ในกรณีที่เราส่องไฟฉายทางด้านหน้าของซองจดหมาย แสงสว่างของไฟฉายจะสะท้อนกับกระดาษเข้าสู่ตา ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นรูเล็กๆบนกระดาษแข็งที่อยู่ด้านในซองจดหมายได้ เปรียบเหมือนกับเวลาที่แสงจากดวงอาทิตย์ส่องมายังโลกของเราในเวลากลางวัน แสงเหล่านี้ก็จะกลบแสงของดวงดาวให้หายไป ทั้งๆที่ดวงดาวทุกดวงบนท้องฟ้าก็ยังคงส่องสว่างอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อเราส่องไฟฉายไปทางด้านหลังของซองจดหมาย ปริมาณแสงหน้าซองจดหมายน้อยกว่า ทำให้เราสามารถมองเห็นแสงลอดออกมาจากรูบนแผ่นกระดาษแข็งในซองจดหมายได้อย่างชัดเจน เปรียบเหมือนในเวลากลางคืนที่เราสามารถมองเห็นแสงของดวงดาวได้ชัดเจน เพราะไม่มีแสงจากดวงอาทิตย์มากลบนั่นเองครับ เอ๊ะ แล้วน้องๆรู้หรือเปล่าครับว่าจริงๆแล้วดวงดาวมีหน้าตายังไง เราไปทำกิจกรรมพักสมองกันสักหน่อยดีกว่าครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่ามาวาดรูปดวงดาวกันเถอะ โดยพี่จะให้น้องๆวาดรูปดวงดาวในจินตนาการของน้องๆครับ เป็นยังไงบ้างครับวาดกันสวยไหมเอ่ยน้องๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาวาดรูปดวงดาวเรามักจะวาดออกมาเป็นรูปดาวห้าแฉกนะหรือเพราะว่าดวงดาวที่รูปร่างเป็นห้าแฉกจริงๆพี่จะบอกให้ฟังนะครับจริงๆแล้วดวงดาวมีลักษณะเป็นทรงกลมขนาดใหญ่แต่ที่เรามองเห็นเป็นห้าแฉกก็เพราะว่าดวงดาวอยู่ไกลจากโลกมากทำให้เรามองเห็นดาวเป็นแฉกๆยังไงล่ะครับ แต่น้องๆรู้ไหมครับว่าดวงดาวบนท้องฟ้านั้นมีหลายขนาดและมีหลายประเภทด้วยนะครับ งั้นก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของดวงดาวกันก่อนดีกว่าครับ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าดวงดาวบนท้องฟ้ามีกี่ประเภท งั้นเรามาทำกิจกรรมต่อไปนี้กันครับ จากกิจกรรมจัดกลุ่มดวงดาวน้องๆจะเห็นว่าเราสามารถแบ่งประเภทของดวงดาวออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆดังนี้นะครับ ประเภทแรกคือดาวฤกษ์และประเภทที่สองคือดาวเคราะห์ครับ เริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ต่างกันยังไง ดาวฤกษ์ก็คือดวงดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองเวลาที่เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าเราจะเห็นแสงกระพริบไปมาครับ ดาวฤกษ์มีทั้งที่อยู่ประจำที่เช่นดาวเหนือซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างและเห็นได้ชัดที่สุดและอยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือมนุษย์จะใช้ดาวเหนือเพื่อคอยบอกทิศเหนือเวลาหลงทางนั่นเองครับ และบางครั้งดาวฤกษ์ก็อยู่กันเป็นกลุ่มทำให้มนุษย์จินตนาการเป็นรูปร่างต่างๆน้องๆคงจะเคยได้ยินชื่อกันบ้างนะครับเช่นกลุ่มดาวลูกไก่ กลุ่มดาวไถ และกลุ่มดาวจระเข้เป็นต้นครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้หรือไม่ว่ามีดาวฤกษ์อยู่ดวงหนึ่งที่เรามองเห็นได้ชัดมากในเวลากลางวันและมีขนาดใหญ่มากซึ่งดาวฤกษ์ดวงนั้นก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองครับ ต่อไปเราจะมารู้จักดวงดาวอีกประเภทหนึ่งนั่นก็คือดาวเคราะห์นั่นเองครับ ดาวเคราะห์คือดวงดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองแสงของดาวเคราะห์เมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าจะมีสีนวลไม่กระพริบเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงไปในทุกๆคืน เช่นดวงจันทร์ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่เราเห็นได้ชัดในเวลากลางคืนและอยู่ใกล้โลกของเรามากที่สุดนั่นเองครับ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
กิจกรรมนี้มีชื่อว่าจัดกลุ่มดวงดาวบนท้องฟ้า น้องๆลองสังเกตดูดวงดาวในภาพแล้วจัดกลุ่มตามลักษณะที่ปรากฏครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้ไหมครับว่าโลกของเราก็คือดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่ง เพราะโลกของเราไม่มีแสงสว่างในตัวเอง และต้องอาศัยแสงสว่างจากดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ อย่างดวงอาทิตย์เหมือนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆครับ เอาล่ะครับน้องๆ วันนี้ได้ความรู้อะไรเกี่ยวกับดวงดาวบ้างครับ เรามาทำแบบทดสอบเพื่อทบทวนกันดีกว่าครับ ให้น้องๆตอบคำถามโดยเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
เอาล่ะครับน้องๆ วันนี้ได้ความรู้อะไรเกี่ยวกับดวงดาวบ้างครับ เรามาทำแบบทดสอบเพื่อทบทวนกันดีกว่าครับ ให้น้องๆตอบคำถามโดยเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ดวงดาวบนท้องฟ้ามีสองประเภทคือ ดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์เป็นดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่ส่องสว่างได้เพราะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ เมื่อเรามองขึ้นไปจะเห็นเป็นแสงขาวนวลไม่กระพริบ ส่วนดาวฤกษ์เป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง เวลาเรามองบนท้องฟ้าและเราจะมองเห็นแสงของดาวฤกษ์เป็นแสงที่ส่องกระพริบไปมาครับ โลกของเราเป็นดาวเคราะห์ เพราะไม่มีแสงสว่างในตัวเอง และได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ จึงทำให้เกิดเวลากลางวันยังไงล่ะครับน้องๆ ดาวลูกไก่และดาวไทยเป็นดาวกลุ่มดาวฤกษ์มีแสงสว่างในตัวเอง เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ น้องๆได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวสนุกไหมครับ คืนนี้ก่อนนอน น้องๆอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ออกมาดูดาวนะครับ แล้วก็ลองไปสังเกตดูว่า ดาวดวงไหนเป็นดาวเคราะห์ ดาวดวงไหนเป็นดาวฤกษ์ตามที่น้องๆได้เรียนมานะครับ วันนี้พี่ต้องรีบกลับบ้านไปดูดาวคืนนี้ เอาไว้พบกันใหม่นะครับน้องๆ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย